พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าระบุถึงการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกรณี10ตำรวจโทหญิงช่วยราชการกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าก่อเหตุทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงค่ะได้บอกว่าคณะกรรมการสอบสวนเบื้องต้นเสร็จแล้วนะคะโดยเฉพาะประเด็นการกระทำผิดต่อหลักเกณฑ์ควบคุมการปฏิบัติของกำลังพลซึ่งข้อมูลเป็นไปตามการสอบสวนของตำรวจได้นำข้อมูลทั้งหมดรายงานขึ้นไปที่กอรมนแล้วนะคะมีการส่งตัวกลับต้นสังกัดไปก่อนหน้านี้ส่วนจะต้องยึดคืนเบี้ยเลี้ยงหรือไม่อันนี้ต้องพิจารณาในขั้นตอนต่อไปนะคะทางรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้ายังย้ำถึงการบรรจุกำลังพลหรือกรณีมาช่วยราชการในจังหวัดชายแดนภาคใต้จะมี2ลักษณะค่ะถ้าเป็นคนในกองทัพอำนาจก็อยู่ที่กองทัพแต่ถ้ามาจากส่วนงานอื่นต้องขึ้นอยู่กับกอรมนใหญ่จะพิจารณาและลงนามอนุมัตินะคะ แล้วย้ำถึงการตั้งข้อสังเกตการเข้ามาช่วยราชการในพื้นที่ชายแดนภาคใต้พอมาแล้วเนี่ยก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เงินเพิ่มสู้รบพิเศษและได้วันทวีคูณ ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางรองผู้อำนวยการย้ำว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะจะได้รับสิทธินี้ต้องให้ทางหน่วยต้นสังกัดทำเรื่องขอไปและต้องมีการรับรองคุณสมบัติเพราะหากตรวจสอบพบว่าขาดคุณสมบัติก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ค่ะ ในปัจจุบันกำลังพลที่ทำงานในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีทั้งตำรวจพลเรือนทหารแบ่งหน้าที่กันทำรวมถึงกองกำลังต่างๆซึ่งเป็นหน่วยเฉพาะกิจที่ปฏิบัติการในพื้นที่และหากส่วนงานไหนขาดแคลนกำลังพลก็จะเสนอขออนุมัติอัตราซึ่งการสรรหาตัวบุคคลก็จะเป็นเรื่องของหน่วยที่ร้องขอค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้นะคะล่าสุดศาลจังหวัดหัวหินให้ประกันตัวนายคมสิทธิ์จังพาณิชย์แฟนหนุ่มของ10ตำรวจโทหญิงที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด 100,000 บาทค่ะหลังการประกันตัวก็กลับทันทีไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะแล้วก่อนหน้านี้ผู้เสียหายมายื่นคำร้องขอคัดค้านการประกันตัวนายคมสิทธิ์ด้วยเพราะเกรงว่าอาจจะถูกข่มขู่ค่ะ